สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน เลยเด้อครับ มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวอ๊อฟคือเก่าครับผม ช่องลูกอีสานเทเวนเจีย มื้อนี้บ่าวอ๊อฟกะ บ่ฮู้สิไปเฮ็ดหยังครับพี่น้องก็เลย ว่างๆครับก็เลยมาหาใส่เบ็ด อยู่แถวเก่านี่แหละครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ 16:30 น.ครับผม มาเบิ่งทำเลของเราครับผม อุปกรณ์ผมก็พร้อมแล้วละ มีเบ็ดคัน50หลังครับผมแล้วก็ เหยื่อไส้เดือนก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เบิ่งทำเลครับผม นี่ครับผม ทำเลที่ เฮาสิมาใส่เบ็ดครับมื้อนี้ บรรยากาศ ของมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผมแล้วก็บวกกับลมหนาว นี่แหละครับ เดี๋ยวจังไหนเดี๋ยวบ่าวอ๊อฟขอตัวไปยายเบ็ดก่อนนะครับ ก่อนมันสิค่ำครับผม ยายเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ได้เวลาแล้วครับผมเสียบเหยื่อก่อน เดี๋ยวมันสิค่ำครับ ก็ใส่เบ็ด แล้วเลยนะครับ 3-4 คำก็สิยามเบิงทวนเบิงจักรอบหนึ่งครับนี่หลังสุดท้ายครับผม โอเคครับมื้อแลงจังมาพ้อกันครับผมช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่ม มาเบิ่งหลังนี้ก่อนครับ ดึงดินโอ้ โห นึกว่าปลาอีหยัง คุณหมอนี่เองครับ นี่ครับผมคุณหมอ หาปลาตัวใหญ่ๆยากครับผมยุคนี้ ครับผมก่อนสิกลับบ้านครับ ปลาอย่างเนาะ ดินบึมบ้ามบึมบ้ามอยู่ครับ ปลาคอครับ เฮ้ยปลาดุกครับพี่น้อง ปลาดุกครับนี่ครับผม โอ้ เจิมตั้งแต่เว้นเลยครับกำลังจะกลับบ้าน โอเคครับเก็บก่อน ใส่สวยๆครับผม ดิ้นบึมบ้ามบึมบ้ามอยู่บ้านปลาคอครับ ครับผมก็ได้เวลาแล้วครับ มายามเบ็ดพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ2 ทุ่มครับผม ดังนี้จะกินมื้อบางก่อนบางสิคำมังฟ้าปลาดุก กัดตัวนี้งูหรือเปล่านี่
นี่ ปลาแดนเพิ่งกัน
งูหรือเปล่านี่ครับโอ้ย
งูสิกินมันบ่
เมียนงูจะกินปลา บ่เอาบ่
บ่หรอก
งูอมเลยนี่
งูอมแล้ว นี่ รุ่นแล้ว ตัวใหญ่บ่ โอ
เอาใส่เป็นอย่างป่ะ
้
เอาใส่บ่ฮะ
ใส่ไปเบิ้งเทียนมันปลาใหญ่เบิ้ง
มันสอบกุบกับกุบกับอยู่เนาะ
ปลาเข็งเป็นเงียหล่อต่อพี่น้อง
นั่นติงูมากินมันทำไมเอาละครับ
มีรุ่นนะพี่น้องมีรุ่นแล้ว
มาอย่างวะ
รุ่นปลาคอ
คอปะ โอ้ย
ไปยังอีก เข็งเข็ง เข็งไงออกออก
ตัวนี้ไงครับตัวนี้
ออก
อ่ะเก็บกันครับ
ร้อนบ่ยังไป เจอแล้วพี่น้องเจอแล้วเจอแล้ว
ยินแบบนี้ปลาเค็งจะชัดเลย
เนียน
<laughs>
นี่เอ้ย
อุ้ยเค็งไงตัวนี้
ใส่ไงครับพี่น้อง
<laughs> ต้องเก็บครับตัวนี้
รุ่นใบโพครับพี่น้อง
ถือเว้ยปลาดุกพ่อ
เอ้า ปลาดุกพี่น้อง
ปลาดุกครับเห็นมั้ยนะเห็นมั้ยเห็นมั้ยนะเห็นมั้ยนะครับ
เอา คืออยู่บ่
โอ้นะบ่โหเลย
ปากคือพี่น้อง คือ
อุ้ยถูกคือตัวละวะ
เอา
เห็นมั้ย ปลาดุกสีคือครับ
ใส่น้ำ ปวดเนาะ เห็นไหม
ปลาอย่างอ่ะ
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกแท้ๆ
ตัวนี้ปลาเข็งโอ้ย
ฮะ ว่า ปลาเข็งไงครับพี่น้อง พูดโอ้ย
ไป
ใส่ใบโพพี่น้อง
เก็บครับ
พูดไงนะพี่น้องพูด
ไงจังใดเลย โอ้ยปลายุกนี่มีแต่ปลาเข็งครับมึงเห็นปะ
เนี่ย
นี่ครับ
ครับแค่เงี้ยตาย เอาเงี้ยยกขึ้นมาเงี้ยเงี้ย พูดครับพี่น้อง <laughs> ประคอครับเงี้ยซอกันครับแค้นตายครับพี่น้องแค้นตาย พี่น้อง มึงมันปลาดุกด้วยมั้ง
ปลาดุกครับ
ปลาดุกด้วย
โอ้ยโมเมนเอ้ยปลาดุก
ปลาดุกด้วยปลาเข็ง
ปลาดุกครับปลาดุก
โอ้ยแบบใหญ่ครับพี่น้อง
บ่ใหญ่หรอก
ปนปนปนใส่ปน จะไหนได้กระไรของมึง ใส่ปนพี่น้อง
เอา
เอา โอ้ยไปเด้อพี่น้องเอ้ยไม่ได้กินซ้ำมาแต่ใส่ปนนะไม่ได้ใส่
จังไดก็ปนจังไดก็ได้เหรอมึง
ไม่ได้ปนซ้ำพี่น้อง นั่นนะ
เอาเฮ้ยมันคือข้อ
อย่าว่าขนาดกินเบ็ดอยู่เด้อพี่น้องว่าที่ได้ปนนี่
โอ้ ถึกแล้วครับถึกแล้วถึกแล้ว
แม่นแท้ๆตัวใหญ่เดี๋ยวเบิ่ง
เดี๋ยวเบิ่งสิ
พูดโอ้ยใหญ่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 
โอ้ยเฮ้ยไปยังวะ
แท้ๆปลาตัวนี้
บ่ใหญ่หรอกเบิ่งตรงใหญ่อยู่ใหญ่อยู่อุ้ยไปใหญ่
เอา
ย่านมันหลุดเว้ย
เอา เบอร์ใหญ่พี่น้องเบอร์ใหญ่เนาะ
เออใหญ่
นี่เบิ่งมันจะจำไหน
โอ้
อ๋อเบอร์ใหญ่ครับพี่น้องเบอร์ใหญ่เพื่อน
ยนี่
โอ้ยงามเลย
เก็บกันครับ นี่
แบบงามเลยพี่น้อง หลังที่ไทยพี่น้องเนี้ยง กลับบ้าน
กินแล้วเคี่ยนไปดิ ไปเรียบร้อย
ติดตามเนื้อครับพี่น้อง
ไปพ่อกันมื้อเช้าครับ
เมื่อนี้ก็ พอได้ปนอยู่พี่น้องพอได้ปนอยู่
ตามเห็นในคลิปหมดแล้วครับ
พอได้ปนอยู่ ได้อยู่4-5 ตัวอยู่
ตัวพี่จูตัวหนึ่ง
2ตัว
ปลาดุกกูดตัวหนึ่ง
ปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่งปลาควายใหญ่ตัวหนึ่ง ธรรมศาสตร์ขนาดพี่น้องกี่ซ้อน
ครับผมก็ เช้าแล้วครับผมได้เวลาไป ยามเบ็ดแล้วครับ ก็ขี่รถออกมาฮอด หม้องใส่เบ็ดแล้วครับ มาครับมาเบิ่งผลงานกันว่าเช้านี้เราสิผ่านบ่ ครับเพิ่นก็มาตัดข้าวไปตัดหญ้าออกจากข้าวครับผม นำกันแท้ครับเพราะว่าหนูหลายแรง น้องชีครับผม โอ้โหหลังนี่ ปลาเข็งครับอยู่ข้างบนเลย คือดิ้นครับปลาหยังล่ะ ปลาหยังล่ะครับผม โอ้ ปลาเข็งครับผม หลังนี้เป็นทรงยึบๆครับผม ยึบๆยึบๆ โอ้ยปลาดุกครับพี่น้อง มาอีกแล้ว ปลาดุกครับปลาดุก เห็นไหมครับ เนี่ยมันหลุดไหม อ๋อ นี่ครับผมปลาดุก นี่ ครับปลาดุก ดุกนาครับผม นึกว่าจะแห้วแล้วครับเช้านี้ หลังสุดท้ายครับผม มีปลาดุกตัวเดียววะเอ้า ปลาดุกน้อยครับ เห็นบ่นะครับพี่น้อง อ๋อ ดีก็แห้วครับ <laughs> ดีก็แห้วดีก็แห้ว โอ้ สองตัวครับปลาดุกเช้านี้ ขอเก็บกันครับ มาเบิ่งปลาของมื้อนี้ครับผมที่ได้มาครับทั้งเบิดทั้งยามกลางคืนทั้งยามกลางเว็นครับผม นี่ครับ ผ่านอยู่ครับผม ครับผมก็ ยามเบ็ด แล้วเลยครับพี่น้อง สิอวยกลับบ้านแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวมันสิสวยครับสิไปเกี่ยวหญ้าให้ควายอยู่ครับ ผลงานก็ตามที่เห็นในคลิปมื้อเช้านี้แหละครับ ได้ปลาดุก2ตัวครับผม บรรยากาศดีดีแฮงหลายครับเพราะว่า อากาศหนาวแล้วครับ ลมพัดอยู่ว้อยๆอยู่พี่น้อง ก่อนที่จบคลิปนี้นะครับก็ ถ้าผู้ใดมักคลิป แนวนี้ก็ ช่วยกันคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่อง ลูกอีสานเทพบัญเจียของ ยายแต่งให้นะครับผม มื้อนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ